来るか。エクスカリバー。
ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU คลิปนี้จัดทำโดย คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้านเมฆลาช็อปได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuuk Gaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คแล้วก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Noelle กับ Artifacts ใหม่ แล้วก็เปรียบเทียบอาวุธทุกชิ้นให้นะครับ พร้อมให้ Moveset ด้วยว่าถ้าคุณใส่อาวุธชิ้นไหน คุณควรทำ Moveset ไหนนะครับ โดยที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Moveset ที่นับจาก ulti ที่คุณไม่ได้ฆ่า monster ตายเลย ก็คือไม่ได้รับการเพิ่มระยะเวลานะครับ และข้อสำคัญคือถ้าคุณจะเอา Noelle มาเล่นแบบนี้ ผมกราบขอร้อง everybody ทุกท่านว่าได้โปรดรอให้น้องมี C6 ก่อนนะครับ ถ้าน้องไม่มี C6 เนี่ยมันยังไม่น่าเล่นเป็น DPS เพราะว่า Defense หายไป 50% ที่จะมาบวกเป็น ATK นะครับ ฉะนั้น C6 ก่อนแล้วค่อยเล่นยังไม่ C6 กัดฟันไว้ รอตู้มาใหม่แล้วค่อยกด แล้วก็สวดมนต์ด้วยว่ามาหาพี่เถอะพี่อยากได้น้องเหลือเกิน โดยเดี๋ยวผมจะแบ่ง time stamp ออกเป็น move set ที่ 1 กับ move set ที่ 2 ให้ทุกคนดูนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการพูดถึง golden ratio ของอาวุธแต่ละชิ้นทั้งหมดให้ทุกชิ้นเลย และสุดท้ายผมจะพูดถึงไอ้เรื่องของแผนภูมิที่คุณเห็นอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็จะมีเรื่องของตารางเป็น damage ที่เป็นตัวเลขแบบตัวเลขจริง ๆ เลยให้ดูด้วยที่ไม่ได้มีแค่แผนภูมินะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดู move set กันก่อนเลยครับสำหรับ rotation ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนละกัน จะเป็นการกด normal attack 3 ครั้ง ไม่กดที่ที่ 4 นะครับ แล้วกด dash เพื่อ cancel animation ครับ แล้วจากนั้นทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆครับ มันจะมีอยู่ move set สุดท้ายที่คุณจะทำได้แค่ 2 ครั้งจาก 3 ครั้งนะครับ อันนี้คือคุณไม่มี C6 นะครับ ดูตามคลิปเลยครับ เดี๋ยวผมนับจำนวนให้ 1 2 3 เซต2ครับ 1 2 3 เซต3ครับ 1 2 3 เซต4ครับ 1 2 3 เซต5ครับ 1 2 3 เซต6ครับ 1 2 3 เซต7ครับ 1 2 3 สรุปคือคุณจะได้ทั้งหมด 6 เซตนะครับ แล้วก็เซตที่ 7 จะได้เพียงแค่ 2 ครั้งนะครับ ต่อไป move set ที่ 2 ครับ เฉพาะคนที่ใช้ Red Horn เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ Red Horn เนี่ย การโจมตีโดยใช้การชาร์จโจมตีรัวๆ แบบนี้จะไม่คุ้มค่าเท่ากับการ normal 3 cancel normal 3 cancel แบบ move set แรกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เดี๋ยวผมนับให้เหมือนเดิมฮะเบเบดครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และ final ครับ dash ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ final ครับ ต่อครับ 1 2 3 4 5 6 คุณจะได้ทั้งหมดรวมกันแล้วคือ 25 ครั้งครับผม โดยจะมี final 2 ครั้งก็คือฮิตสุดท้ายนั่นแหละ ตอนที่คุณกดชาร์จโจมตีมันจะได้ 10 ครั้งครับผม แล้วก็พอครบ 10 ครั้งปุ๊บมันจะเป็น final 1 ครั้งนะฮะทำแบบนี้ได้หมด 2 ครั้ง แล้วใช้ Dash เพื่อ cancel animation ฮะ ส่วนอีกรอบนึงเนี่ยจะได้เพียงแค่ 5 ครั้ง ผมได้ทำการลองเช็คโดยการที่แทรก normal เข้าไปแล้วนะครับ คือครบ 2 เซตแล้วเปลี่ยนเป็น normal แทนเนี่ย ผลที่ได้คือยังไม่คุ้มค่าเท่ากับการกดชาร์จโจมตีรัวๆ เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปมาพูดถึง Golden Ratio ของอาวุธแต่ละชิ้นก่อนนะครับ ผมหยิบตัวฟาโวเป็นชิ้นแรกเพราะว่ามันเล่นง่ายสุด มัน regen พลังงานได้ง่ายที่สุดนะครับสำหรับ Golden Ratio ของอาวุธชิ้นนี้ที่ผมตั้งไว้คือประมาณมูลค่า substat ที่ 40 มันจะมีไปลงอย่างอื่นบ้างนะครับ เพราะในความเป็นจริงคุณเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ recharge รวมคือ 172.3 ครับผม แล้วก็คุณจะมี crit rate รวมอยู่ 75 crit damage 129 ครับ โดยมันจะเป็นอย่างละ 12 substat ครับผม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะไปอยู่ที่กระจายกระจายกันครับ พูดง่ายๆคือมัน weight on crit rate กับ crit damage เป็นหลักนั่นเองครับ Defense เรามีเยอะแล้วอาวุธเราก็แจกเป็น recharge แล้ว นอกจากนี้คือคุณยังได้ Defense จากเซต Artifact อีกเยอะมากนะครับ คือ 2 ชิ้นที่ 30 และอีก 24%จากเซต 4 ชิ้นเมื่อคุณ stack เต็มนั่นเองนะครับ ฉะนั้น Golden Ratio เลยโฟกัสที่ Crit Rate กับ Crit Damage เป็นหลักนะครับ จริง ๆ ถ้าลงอย่างอื่นคือได้นะครับ เพียงแต่ว่าความคุ้มค่า Crit Rate กับ Crit Damage เป็นอันดับหนึ่งนั่นเองครับ ต่อไปคือ White Blind นะครับสำหรับ White Blind เนี่ย Golden Ratio จะเปลี่ยนเป็นลง Crit Rate แค่ 8 Crit Damage 11 นะครับผม เพราะว่าต้องมีการแบ่งมาลงที่ค่า Energy Percentage เพื่อให้มี Recharge อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 140%เพื่อความเล่นง่ายนั่นเองนะครับ ที่เหลือมันก็คือเดิมแหละครับ มันก็ตัดจาก Crit Rate กับ Crit Damage มาแล้วมาลงที่ Recharge แทนนะครับ คือฟาโวมันมี Recharge เป็น Substat ไงอาวุธชิ้นนี้จะแรงกว่าฟาโวนะครับ แต่ว่าคุณต้องทำ Recharge ด้วยนะ จริง ๆ 140 เนี่ยต้องหาตัวช่วย gen อยู่ดีนะครับ ไม่งั้นไม่พอใช้เพราะ Noelle gen ให้ตัวเองไม่ได้เลยนะครับ R1 และ R5 ใช้ ratio เดียวกันนะคุณ ต่อไปดาบอสรพิษ ดาบกระดูก ดาบ BP แล้วแต่คุณจะเรียกเลยครับ เอาที่คุณสบายใจ หัวเนี่ยเราใส่เป็น critical damage ไม่ใช่ critical rate นะครับ อันนี้เขียนผิดนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ขี้เกียจแก้รูปนะครับผม <laughs> ทีนี้มูลค่า substat เนี่ยมันเลยทำให้เราเนี่ย weight on ที่ critical damage แค่ 7 และ crit rate ที่ 12 คือถ้าเราใส่หัวเป็น crit rate อีกเนี่ยมันจะทำของยากกว่าครับ ผมก็เลยเชียร์ว่าให้ใส่หัวเป็น crit damage ไปเลยจะดีกว่านะครับ stat รวมที่เป็น golden ratio จริงๆ คุณจะไปใส่ของอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณคือ crit rate รวมที่ 72.2 crit damage รวมที่ 18.4 ครับ ที่เหลือก็คือไม่ได้ลงอะไรเลยนอกจากค่ารีพลังงาน 7 เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนหัวเป็น crit damage เพราะว่าอาวุธมันให้ crit rate มาให้เราแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนของก็อย่างที่บอกสุดท้าย weight on Energy Recharge ให้พอใช้ที่เหลือไปลงทำ balance crit rate กับ crit damage ให้หมด R1 ถึง R5 ใช้ balance แบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับต่อไปดาบ Skyward Plight นะครับผมสำหรับดาบนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ มันจะเป็น balance เดียวๆกันกับพวก White Blind คือลง crit rate 12 crit damage 12 และส่วนหัวเป็น crit rate เช่นกันครับ แต่ ER เราจะไม่เอาลงเลยติดมา 2 ที เพราะว่ามันต้องมีซวยลงไปบ้างสักที 2 ทีแหละเนาะเหมือนกันพูดง่ายๆคือ balance อาวุธที่เป็นไม่มี crit rate หรือ crit damage ที่ตัวอาวุธนะครับเราจะใช้ balance แบบเดียวกันเลยคือ crit rate 12 crit damage 12 หัว crit rate นะครับผมแค่นี้ถ้าอาวุธชิ้นนั้นมี recharge ไม่ต้องลงเพิ่ม ถ้าไม่มีต้องลงเพิ่มอีก5 substat ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะคุณไม่จำเป็นต้องทำให้ถึงตัวเลขนี้นะครับ แต่ถ้าทำได้ยินดีด้วยครับ และสุดท้ายเมื่อคุณให้ Noelle เปลี่ยนเป็น Black Saber
エクスカリバー。
ส่วนหัวคุณก็ยังคงเป็น crit rate เหมือนเดิมครับ แต่อาวุธมันแจก Critical Damage มาให้คุณแล้วนะครับผม ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าคุณจะต้อง stack crit rate ที่ 12 เท่าๆกันกับตัว Serpent นั่นแหละครับ คุณจะมี crit rate ที่ 75.7 แล้วก็มี Critical Damage ที่ 184.4 ครับ และลง crit damage แค่ 7 พอนะครับ พอรวมกันออกมาแล้วคุณจะมีค่า crit rate อยู่ที่ 75.7 crit damage 184.4 ใช่ครับ ตัวอาวุธเอา Defense มาเป็น damage เพิ่มต่อฮิตก็จริงครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปลง Defense นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราได้จากส่วนอื่นมาเยอะแล้ว เลยไม่จำเป็นที่จะต้องลง Defense เพิ่มนะครับ คำนวณแล้ว balance แล้วเช็คแล้วแบบนี้คุ้มกว่าลง Defense แต่ถ้าถามว่ามี Defense ติดได้ไหม ผมเข้าใจครับ ในความเป็นจริงมันเลือกไม่ได้หรอก เอาเป็นว่าถ้ามีก็ได้ครับ มันถือว่ามีคุณภาพเพียงแต่ว่ามันไม่มีคุณภาพเทียบเท่ากับ crit rate แล้วก็ crit damage นั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมจะให้ดูตัวแผนภูมิโดยจะเริ่มที่ตัว move set แรกก่อนนะครับ ก็คือการ normal attack 3 6 ครั้ง แล้วก็ปิดด้วย normal attack 2 เพราะว่าคุณตีฮิตที่ 3 มันไม่ทันแล้วไง buff มันหมด คุณจะเห็นตัวเลข damage ขึ้นตามนี้เลยครับ โดยเราใช้ 100%ที่ White Blind R1 นะครับ ฟาโวจะเบากว่าเพื่อน แต่คุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนช่วย recharge พลังงานคุณก็เพียงพอแล้วครับ คือแค่ 88%คือเบากว่าตัว White Blind ทั้งหมด 12%นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็ไล่ลำดับขึ้นไปตามนี้เลยครับ R5 109%แล้วก็ตัว Serpent R1 114% R5 เป็น 126 บวกมา 12%นั่นแหละนะครับ ส่วน Sky R1 จะแรงกว่า Serpent และ Sky R5 ก็จะแรงกว่า Serpent R5 เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Red Horn ครับแรงขึ้นไปอีกนะครับเป็น 136 กับ 165%ครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเป็น Moveset ที่ 2 ครับ ซึ่งก็คือการชาร์จโจมตีรัวๆครับผม โดยมันจะเป็นชาร์จ 10 2 รอบนะครับ และมี Final Charge ทั้งหมด 2 ครั้ง เพราะเราชาร์จจนจบ 2 รอบนะ แล้วก็จะมีการชาร์จแถมได้อีก 5 ทีนะครับ คุณจะเห็นว่าอาวุธชิ้นอื่นมันก็คือกันหมดแหละครับ percentage มันไม่ต่างกันครับ แต่ไอตัวอาวุธอย่าง Red Horn เนี่ยโดดขึ้นไปเลยครับ พอเป็น R1 คือ 144%แล้ว R5 คือ 184%ครับ เดี๋ยวผมย้อนกราฟเก่าให้ดูนะครับจำนะฮะ 144 184 ครับ ของเก่าจะทำได้แค่ 136 กับ 165 ครับ โคตรพ่อโคตรแม่ต่างๆ เยอะมากนะครับ โดย 100%เนี่ยเราใช้จาก White Blind R1 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ตัว Charge Attack รัวๆนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณถืออาวุธอย่าง Red Horn นะครับ กดชาร์จตีอย่างเดียวครับ Welcome to Beyblade World แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอาวุธอย่าง Red Horn นะครับ การโจมตีปกติโดยตีแค่ 3 ครั้งแล้ว Dash เพื่อ Cancel Animation เนี่ย เป็น motion value ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ทีนี้เวลาคุณไปตี monster ตัวใหญ่หรือมีการติดโล่ของ monster เนี่ย hit lag จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เมื่อ hit lag เปลี่ยนแปลงไปแผนภูมิที่คุณเห็นอยู่นี้คุณจะไม่สามารถทำตาม rotation แบบนี้ได้เป๊ะๆนะครับ เพราะว่า hit lag มันเพิ่มมากขึ้นในเรื่องชี้แจงให้ทราบก่อนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเจอ hit lag อะไรบ้างในเกม เพราะมันคือความภาคภูมิใจของ Genshin Impact <laughs> ภาคภูมิใจสินะ ต่อไปผมจะขึ้นให้ดูเป็นตัวเลขเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือ Noelle Talent นะครับ คือ 999 นั่นแหละเพราะมี C6 เนาะ N3 คือ normal attack 3 ครั้งครับ N2 คือ normal attack 2 ครั้ง CA คือชาร์จโจมตีซึ่งจะไม่มีในรอบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นของแผนภูมิ move set แรกนะครับผม Sword Wave จะมีแค่เฉพาะตัว Skyward Pride เหมือนเดิมนะครับ คุณจะเห็นอย่างนี้เป๊ะๆเลยนะครับ ผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คือ N3 ทำได้ 6 รอบและ N2 ทำได้ 1 รอบนะครับ ทุกอันจะเป็นเหมือนกันเช่นเดียวกันหมดครับ บวกออกมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะอยู่ที่ด้านล่างผมไม่ได้รวม skill E นะครับ เพราะว่าสุดท้าย skill E ที่ระเบิดจากผลของ C4 เนี่ยให้ผลที่เท่าๆกันนั่นแหละครับ คือ damage ของมันที่ระเบิดออกมามันคิดจาก Defense ของเรา ฉะนั้นอาวุธที่มันบวก Defense ด้วยเพิ่มเติมมาใน perk อาวุธอะไรพวกนี้มันก็จะมีผลนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย damage ที่ออกมาครับมันติดได้แค่ครั้งเดียวต่อการกด ulti 1ครั้งอยู่แล้ว แล้วก็โดยสรุปก็คือคุณจะสามารถลด cooldown ได้เพิ่มขึ้น 1 วินาที ถ้าคุณใช้การชาร์จโจมตีแทนการตีปกติแล้ว dash cancel นะครับ มันไม่ได้มีนัยสำคัญครับ ผมเลยไม่ได้ใส่มานั่นเองนะครับ แต่ตรงนั้น damage แรงโคตรนะครับ ไม่ใช่เบาๆนะบอกไว้ก่อน เพียงแค่ว่าไม่ได้ใส่เข้ามาในนี้เฉยๆนะครับ และอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของการชาร์จโจมตีนะครับ คุณจะเห็นว่าไอ้184%ที่มาจาก R5 เนี่ย 344,901 เดี๋ยวผมตัดภาพไปอันเก่าให้ดูนะครับ ถ้าเป็นการ N3 เนี่ยคุณทำได้แค่ 311,306 นะครับ โอ้อย่างต่างบอกเลย ต่างมากนะครับ ความต่างเนี่ย 311 เป็น 344 ต่างกันถึง 33,000 เพียงแค่คุณเปลี่ยนจากการตีปกติเป็นการชาร์จโจมตีนะครับ ฉะนั้นเมื่อคุณมี Noelle บวกกับอาวุธใหม่จะ R1 หรือ R5 ก็ตามครับ กดชาร์จโจมตีปั่นเป็นเบเบลดไปเลยครับ อย่างอื่นช่างมันเบเบด only ครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Noelle พูดถึงเรื่องของ Golden Ratio ของอาวุธแต่ละชิ้นที่ผมแนะนำให้ใช้ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเลือกใช้ Moveset ว่าคุณเหมาะจะใช้ Moveset ไหนมากกว่ากันหลักๆ มันจะมีเส้นแยกอยู่ระหว่างคนที่ใช้เป็น Red Horn กับอาวุธอื่นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น Red Horn ให้คุณใช้ Rotation นี้เลยคือชาร์จโจมตีรัวๆอย่างเดียว พอหมุนรอบสุดท้ายเสร็จให้ Dash Cancel Animation ครับ และต่อไปคือถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Red Horn ให้คุณใช้การโจมตีปกติ 3 ครั้งแล้ว Dash วน 6 ครั้งครับ และสุดท้ายมันจะไปจบที่ normal 2 ครั้งนั่นเองนะครับ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Moveset ทั้งหมดที่ผมบอกคุณไปเป็น Moveset ที่ยังไม่นับผลของ C6 ที่จะเพิ่มระยะเวลา 1 วินาที ถ้าเกิดว่าคุณฆ่ามอนตายนะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยผมให้ไว้คุณไปประยุกต์ใช้ได้ ถ้ามอนสเตอร์มันตาย คุณได้ระยะเวลาเพิ่มก็ดีก็ทำได้มากขึ้น แต่แปลว่าชาร์จโจมตีรัวๆกับตีธรรมดา N3 รัวๆนั่นแหละ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณไปเจอมอนที่มี hit lag เยอะๆ เช่นพวกตัวถือโล่หรือไอ golem ที่โล่แม่งดีกว่าจงลี่อ่ะแม่งกูอยากจะฆ่าแม่งชิบหายเลย คุณก็จะตีได้ช้าลงเพราะมันติด hit lag ซึ่งเป็นสิ่งที่หมีเขาภาคภูมิใจที่จะ present ซึ่งพวกมึงก็คงจะมีความสุขมากกับการเจอความภาคภูมิใจของหมีไปแล้วล่ะ ฉะนั้นพวกนี้มันก็จะ flexible ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นๆ คุณเจออะไรมาบ้างนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง hookhuukgaming หน่อยนะครับ พวกผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปแบบนี้กันเยอะๆเพราะว่ารายละเอียดเบื้องหลังเนี่ยมันเยอะมากครับ เร็วๆนี้จะมีตัวอื่นทยอยคลอดออกมากันเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ว่าพวกผมตายกันไปหรือยัง ถ้ายังไม่ตายคากองข้อมูลก็จะรีบมาทำให้ทุกคนนะครับ ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ด้วยจะได้ขึ้นให้เพื่อนๆใน community เห็นกันเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย